สวัสดีครับ วันนี้วันเสาร์ที่ 30 มีนาคมนะครับ 2567 มาเตือน ETH นะครับ เหมือนยังปรับไม่จบนะ ราคาตอนนี้ก็ 3,535 US ดอลลาร์นะครับ กราฟตอนนี้เป็นกราฟUSDT นะของ Binance นะครับ เหมือนยังปรับไม่จบนะ อาจจะคริปโตทั้งพวงแล้วแหละนะ อาจจะต้องลงมาก่อนนะครับ ลงเทรน 1 2 แล้วก็ 3 4 5 เพื่อจบขา C บริเวณ 3,000 นะครับ 3,000 ดอลลาร์ก่อนที่จะขึ้นต่อนะครับ สัญญาณทางเทคนิคนะ อันนี้เป็น Elliott Wave เดี๋ยวมาดูทางเทคนิค สัญญาณเทคนิค Awesome Awesome ต่ำกว่า 0 นะครับ Time Frame CH MACD กำลังจะ cross 1 ชั่วโมง ของ MACD นะครับ Histogram นะมันเปลี่ยนสีแล้วนะครับ Histogram เปลี่ยนสีแล้ว มันเหมือนต้องลงอีกสวิงหนึ่งนะครับ ETH ระวังนะระวัง 3,000 น่ะ 3,030 นะครับ โซนฟิโบเนี่ย โซนฟิโบ 61.8 นะครับ ทำไมมันจะต้องขานี้มันลงเป็นเทรนนะ 1 2 3 1 2 1 2 3 4 5 3 ขา A ลงเป็นเทรนนะครับ ขานี้ขา B A B C ก็ถูกต้องนะครับ ก็ครบสูตรเลยนะ ไม่ถึง 61.8 นะครับ rebound เนี่ยตรงนี้ rebound ขึ้นมาไม่ถึง ยังไม่ถึงเลยนะครับ ก็มีเจอแรงขายใส่หน้าเลยนะครับ สุดๆตรงนี้อาจจะเป็น 1 ก็ได้ 2 3 4 5 นะครับ ขอให้ไม่หลุด 3,000 นะ ระวังก่อนนะครับ ยังระวังอยู่นะ ETH ใจเย็นๆนะครับ <laughs> บิทคอยน์ก็จะลงนะ เดี๋ยววันพรุ่งนี้น่าจะมีแรงขายให้เห็นแล้ววันอาทิตย์นะครับ ไม่ใช่คำแนะนำทางการลงทุนนะครับ คลิปนี้ก็จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงนะครับ ก็โปรดติดตามตอนต่อไป จะผิดก็ต่อเมื่อทำถึง 78.6 นะครับ ขึ้นมาถึง 78.6 เนี่ยย่อถึงจะมองว่าซีนนี้ผิดนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีครับ สวัสดีครับ